ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปฟังบทวิเคราะห์สถานการณ์น้ำท่วม และเชื่อมโยงกับการเมืองของคุณเปลวสีเงิน คนปลายซอย ในบทความที่มีชื่อว่า น้ำบอกนิมิตเมือง โดยบทความนี้เป็นการตีความเชิงปรัชญาต่อเหตุการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งใหญ่ในประเทศไทย ตลอดปี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง น้ำท่วมใหญ่หาดใหญ่ ซึ่งผู้เขียนมองว่าเป็นนิมิตหมายหรือการชำระล้างเสนียดจัญไรทางสังคม โดยธรรมชาติเพื่อให้ประเทศกลับสู่ความมีธรรมอีกครั้งหนึ่ง ท่ามกลางความยากลำบากในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ผู้เขียนได้ยกย่องการรวมพลังของประชาชนจากทั่วประเทศ ที่แสดงออกถึงความสามัคคีอย่างบริสุทธิ์ใจในการกอบกู้วิกฤตนี้ ขณะเดียวกันก็ได้วิพากษ์วิจารณ์กลุ่มนักวิชาการและนักการเมืองที่มุ่งแต่การตำหนิรัฐบาลว่ารัฐล้มเหลวโดยไม่ลงมือปฏิบัติ ผู้เขียนแย้งว่าภัยธรรมชาติในยุคปัจจุบัน เป็นปรากฏการณ์ระดับธรรมชาติเหนือโลกที่มนุษย์ไม่อาจควบคุมได้ง่ายๆ และเสนอให้สังคมหันมาปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป